ตัวถัดมานะคะ คือคำว่าเปล่า เปล่าตัวนี้แปลว่าอิ่มเนาะ มันก็จะเขียนแบบนี้ แล้วก็บวกกับตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเท่ากับว่าเปล่า ปรึบ เปล่าความหมายเขาบอกว่าแปลว่าอิ่ม หรือหมายถึงอวบอิ่มก็ได้ ตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีอันนึงที่บางคนอาจจะสับสนเนาะ อันนี้คือเจอแล้วบางคนเขาเคยได้ยินคำนี้มาก็คือคำว่าเป้านะคะ ก็คือคำนี้เลย เป้า คือตอนแรกเขาบอกว่าเปล่าแปลว่ากอดหรออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เนาะ ถ้าคำว่ากอดมันคือคำนี้ค่ะ คือคำว่าเป้า มันมาจากคำว่าเป้าเป้า ไม่รู้ว่าพวกเราเคยได้ยินไหมเนาะ แต่ว่าบางคนที่เขาเคยดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอามาถามว่า เอ๊ะ คำนี้มันคือคำว่ากอดไม่ใช่หรอ มันเขียนไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ออกเสียงคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน มันคือตัวนี้ ตัวนี้เลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็คือคำว่าเป้าเป้า เหมือนเวลาเด็กน้อยอย่างเงี้ย แล้วพ่อแม่เขาแบบมาให้กอดหน่อย เขาก็จะบอกมาเป้าเป้าหลายเป้าเป้าอะไรเงี้ยมาให้กอดหน่อยนะคะ เป้าตัวนี้จะแปลว่ากอด สังเกตไหมว่ามันต่างกันแค่อักษรข้างจริงๆอะค่ะ อักษรข้างตรงเนี้ยเห็นปะ ถ้าเป็นอักษรข้างที่ คือการที่เราเรียนตัวอักษรจีนมันทำให้เรารู้ว่าหมวดเนี้ยมันมาจากหมวดอาหาร เนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้ทันทีว่าในเมื่อมันหมวดอาหารนะคำว่าเปล่าที่แปลว่าอิ่มเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวนี้นะ แต่คำว่าเป้าตรงเนี้ยมันคือการที่อันเนี้ยมาจากหมวดมือ เราใช้มือในการที่ไปกอดคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะเนาะมันก็จะต่างกัน เนี่ย อันนี้ก็คือที่มา ต่อมาอันนี้เรารู้แล้วเนาะเปล่าก็คืออิ่มนั่นแหละ เราใช้ตัวเดียว คราวนี้我吃饱了我吃饱了ก็คือว่าฉันกินอิ่มแล้ว อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันนะคะ คำว่า我คือฉัน 吃คือกิน เปล่าคืออิ่ม เลอแล้วตรงตัวมากๆเลย我吃饱了ฉันกินอิ่มแล้ว แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลย ค่อนข้างที่จะตรงตัวมากๆ แล้วเวลาเราพูดคำนี้ไปปุ๊บเนี่ย คนจีนเขาก็จะแบบไม่ขยันขยอให้เรากินนะคะ เขาก็จะโอเครู้เรื่องว่าคุณอิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ต่อมานะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเวินเปล่า เวินเปล่าในที่นี้เขาเอามารวมกันจะแปลคำนี้เลยเนาะ ก็คือมีข้าวกิน มีเสื้อผ้าใส่เนาะ อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็คือในเรื่องของอาหารใช่ไหมคะ จริงๆเวินตัวเดียวเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของความ มันก็คือคำว่าอุ่นนั่นเองเนาะหรือว่าหมายถึงในเรื่องของความอบอุ่นนะคะมันก็คือสื่อถึงแบบอะไรที่มันทำให้เราอบอุ่นก็คือตัวเสื้อผ้านั่นเองเนาะคราวนี้เขาบอกว่า解决他们的温饱问题解决他们的温饱问题นะคะความหมายจริงๆตรงนี้เขาจะแปลว่าแก้ไขปัญหาการกินอยู่ของพวกเขา แก้ไข ปัญหา การกิน อยู่ ของ พวกเขา ความหมายแยกเนาะไอ้问题เนี่ยค่ะก็คือปัญหา หรือภาษาอังกฤษก็คือตัว problem เนาะเป็นปัญหา นะคะปัญหาอะไรปัญหาก็คือในเรื่องของการมีข้าวกินมีเสื้อผ้าใส่ความหมายมันก็คือการกินอยู่อะค่ะมันจะแปลได้ทั้งสองแบบเลยก็คือการกินอยู่ เนาะถ้าภาษาไทยก็คือ เรื่องอาหารการกินแล้วกันเนาะ เรื่องอาหารการกิน เนาะเราก็จะเทียบคำประมาณนี้ค่ะก็คือแก้ไขปัญหาเรื่องอาหารการกินทาเมินในที่นี้ก็คือพวกเขา นะคะสื่อถึงผู้ชายก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นการกล่าวถึง คือถ้าตรงตัวมันจะหมายถึงพวกเขาผู้ชายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีความหมายแฝงก็คือว่าถ้าเราไม่รู้ว่าที่เรากล่าวถึงเนี่ยเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้ทาเมินที่เป็นเขาผู้ชายในที่เนี้ยมาใช้ในการบรรยายเนาะแล้วก็เจี๋ยเจ๋ในที่นี้ก็คือแก้ไข ปัญหาเนาะเจี๋ยเจ๋ตัวเดียวแปลว่าการแก้ไข แล้วมารวมกับไอตัวเว่นถีตรงนี้คือการแก้ไขปัญหานะคะเจี๋ยเจ๋เว่นถีก็คือแก้ไข วงเล็บไว้ว่าคือแก้ไขปัญหานั่นเอง แก้ไขปัญหาการกินอยู่ของพวกเขานะคะถัดมาเจียวจื้ออันนี้ให้แก้เป็นคำว่าจื้อได้เลยเนาะเจียวจื้อจะหมายถึงเกี๊ยว นะคะแล้วก็食堂食堂จะเท่ากับตัวแคนทีนเลยในภาษาอังกฤษก็คือโรงอาหาร食堂ส่วนใหญ่เราใช้กับโรงอาหารตามโรงพยาบาลโรงเรียนมหาวิทยาลัยโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ตัว食堂ได้เลยเนาะแล้วก็นี่เลยการบริโภคมาจากคำนี้นะคะเห็นมันมีรูปตรงนี้เนาะก็เลยดึงมาให้พวกเรา การบริโภคเราจะอ่านว่าเซียวเฟยนะคะเซียวเฟย จุ้ยตี จุ้ยตีในที่นี้ก็คือแบบต่ำที่สุดเนาะแต่คำว่าต่ำที่สุดมันคือแบบเหมือนอาจจะถูกที่สุดอะค่ะ จุ้ยตีในที่นี้ถ้าแปลตรงตัวนะ จะแปลว่าต่ำที่สุด แต่คิดว่าเขาไม่น่าแปลแบบนี้เขาน่าจะหมายถึงแบบว่ามันถูกสุดแล้วอะถูกที่สุดแล้ว อ่ะก็จะใช้ตัวนี้ได้เลย จุ้ย ตัวนี้นะคะ จุ้ย แล้วก็มาบวกกับคำว่าตี ตีตัวนี้แปลว่าต่ำ เนาะส่วนจุ้ยก็คือที่สุด แบบอะไรที่สุดเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลย